อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ยักษ์ใหญ่ของฮอลแลนด์ เตรียมเปิดตัววิเตสลาฟ ยารอส ผู้รักษาประตูจากลิเวอร์พูล รายงานระบุว่าอาแจ็กซ์เตรียมปรับตัวนายทวารวัย 23 ปีจากลิเวอร์พูลในฐานะผู้รักษาประตูคนใหม่ของทีม โดยเป็นข้อเสนอยืมตัวหนึ่งฤดูกาลและไม่มีออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้า ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะขยายสัญญาของยารอสออกไปอีกด้วย เนื่องจากทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องการเก็บนายทวารดาวรุ่งชาวสาธารณรัฐเช็กรายนี้ไว้กับทีมต่อไปในระยะยาว บอร์ดบริหารของอาแจ็กซ์หันมาให้ความสนใจยารอส หลังทีมรองแชมป์เอเรดิวิซีตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดมาเทอุสจากสปอร์ติ้งบรากาหลังหมดสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ อาแจ็กซ์แต่งตั้งจอห์นนี่ ไฮติงกาเข้าไปคุมทีมแล้ว และต้องการวางแผนสำหรับอนาคต โดยรายงานของ Football International เผยว่ายารอสได้เข้ารับการตรวจร่างกายเรียบร้อย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และจะถูกเปิดตัวในเร็วๆนี้ ยารอสต้องดิ้นรนอย่างหนักสำหรับการลงสนามเฝ้าเสาให้กับทีมของอาร์เนส สล็อตแม้ว่าควีวินเคเลเฮอร์จะย้ายไปร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จอร์จี้มามาดัชวิลี่จะกลับมายังถิ่นแอนฟิลด์ก่อนเริ่มต้นฤดูกาล 2025-26 หลังหมดสัญญายืมตัวกับบาเลนเซีย